ทำเอาพระเอกปากแดงอั้มอธิชาติออกอาการดีด้าเป็นพิเศษ หลังมีหมอดูออกมาฟันธงว่าเนื้อคู่ของหนุ่มอ้ำไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นสาวนัทมีเรีย คนที่หนุ่มอ้ำกำลังคบหาดูใจอยู่นั่นเอง งานนี้นอกจากจะเป็นปลื้มกับคำทำนายแล้ว หนุ่มอ้ำยังบอกอีกว่าตัวเองเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วละค่ะ
จริงๆก็ เอ่อเขาเขาทำนายในเรื่องที่ดีผมก็ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วนว่า เอ่อจริงๆแล้วในชีวิตจะเป็นยังไงนั้นเราก็พยายามทำออกมาที่ดีให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้มันมี มีมีเรื่องราวแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าฟังไว้ครับ
อืม ส่วนตัวเชื่อไหมคะ
จริงๆเรื่องนี้ก็เชื่อบ้างครับก็ดูอยู่บ้างแต่ผมว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่อยู่กับตัวเราเป็นหลักขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเอ่อทำอยู่อยู่ณปัจจุบันนี้แล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจทำอยู่ครับ
แต่ถึงจะมีหมอดูออกมาช่วยการันตีว่าเป็นคู่แท้กันแล้ว หนุ่มอ้ำก็บอกว่ายังไม่คิดที่จะยกขันหมากไปสู่ขอสาวนัทแต่งงาน เพราะที่ดูแลกันอยู่ทุกวันนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วล่ะค่ะ
ก็ยังเหรอครับค่อยๆค่อยๆไปเพราะว่าปีนี้ก็แต่งกันเยอะแล้วใช่ไหมโรงแรมก็เต็มเยอะแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆรอรอดูไปแล้วกันครับ
มีการพูดคุยอะไรอย่างงี้กันบ้างไหมคะพี่อ้ำ
เอ่อยังไม่ได้พูดคุยประมาณนั้นครับแต่ว่าก็เรียกว่า ให้กำลังใจกันให้ความเชื่อมั่นกัน
เรียกว่าแม้จะยังไม่มีข่าวดีลั่นระฆังวิวาห์เร็วๆนี้ แต่ความหวานก็ไม่แพ้คู่อื่นแน่นอนค่ะ